สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอึ้งทึ่งเสียว วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรปราการครับมาที่อำเภอบางบ่อไม่ได้พาท่านผู้ชมมาดูปลาสลิดแต่อย่างใดครับ แต่เขาบอกว่าที่นี่มีการแข่งขัน ด้วยความเร็วมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าพลาดท่าในการแข่งขันครับไม่ต้องโทรเรียกโรงพยาบาลครับโทรสั่งจองโลงได้เลยครับ กีฬาชนิดนี้จะเป็นอะไรถ้าอยากรู้ตามผมไปอึ้งทึ่งเสียวเลยครับและตอนนี้ครับท่านผู้ชมผมอยู่กับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ครับเขาบอกว่ากีฬาชนิดหนึ่งที่เขาบอกว่าอันตรายมาก มีความเร็วไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงไหมพี่
จริงครับ
โอ้โหแล้วแข่งกันมานานหรือยังเนี่ย
มีมานานแล้วครับตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตา
โอ้โหตั้งแต่บรรพบุรุษของเราเลย
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็แข่งกันแถวไหนฮะ
ในแม่น้ำครับ
ซึ่งพี่ใหญ่เนี่ยเป็นแชมป์อยู่แล้วฮะ
ครับเป็นแชมป์ประเทศไทยมาสองปีแล้วครับ
แชมป์ประเทศไทยมาสองปีโอ้โหธรรมดาที่ไหนอยากเห็นแล้วครับว่าแชมป์ประเทศไทยเนี่ยเขาจะแข่งอะไรพาไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โหพี่ใหญ่มาแค่นี้ผมรู้เลยว่าต้องเป็นการแข่งเรืออย่างแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหการจัดการแข่งขันเนี่ยมันมายังไงฮะไอไอการแข่งเรือเนี่ย
ก็แล้วแต่ช่วงเทศกาล
ครับ
ในรายการชิงแชมป์เขาก็มีออกมาแล้วเราก็ไปแข่งกันครับ
ครับ อันนี้สุดเรือลำนี้เป็นอะไรฮะ
เรือสองตอนใส่เครื่องยนต์สูบเดียวครับ
น้ำหนักเรือเนี่ยสักเท่าไหร่
อันนี้ก็อยู่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดกิโลซึ่งพี่ใหญ่ต่อเองทั้งหมดเลย
ครับ
แล้ววัสดุที่ใช้ต้องแข็งแรงแค่ไหน
ก็จะเป็นไม้มะยมกับไม้อัดครับ
ทำไมต้องเป็นไม้มะยมอ่ะ
ไม้มะยมมันไม้เนื้ออ่อนมันจะเบาครับทำพวกเรือแข่งดี
เรือสวยแล้วเราไปดูดีกว่าครับว่าเครื่องยนต์จะสวยและแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า
สำหรับวัสดุที่จะนำมาใช้ในการต่อเรือแบบนี้นั้นก็จะใช้ไม้มะยมกับไม้อัดที่เป็นไม้เนื้ออ่อนเป็นหลักนะครับคุณผู้ชมนั่นก็เพราะว่าในการสร้างเรือแข่งนั้นจำเป็นต้องใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาเพื่อให้เรือไปได้เร็วที่สุดนั่นเองครับนอกจากนี้ก็ยังแบ่งประเภทของเรือออกเป็นสองประเภทด้วยกันโดยประเภทแรกจะเป็นเรือตอนเดียวที่จะมีขนาดใหญ่แต่สามารถใส่เครื่องยนต์ได้ใหญ่กว่าเช่นกันนะครับส่วนเรือประเภทที่สองนั้นก็จะเป็นเรือสองตอนที่มีขนาดเล็กกว่าเรือตอนเดียวเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เรามาอยู่กับเครื่องยนต์ที่เป็นหัวใจของการแข่งเรือเลยทีเดียวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ครับทำไมต้องใช้เครื่องรถยนต์ครับ
คือประเภทเนี้ยมันเป็นเครื่องรุ่นเก่าที่มันมีมานานแล้ว คือเครื่องรุ่นนี้มันเยอะไงฮะอะไหล่มันหาง่าย
ความเร็วสูงสุดของเครื่องยนต์ที่พี่เคยทำเท่าไหร่
ก็ถ้าเป็นรุ่นที่ขบูสี่รูนี่ก็อยู่ก็ประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยเก้าสิบ
โห หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ ใช่ครับ
ผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม โอ้โห
แค่พอติดเครื่องยนต์เท่านั้นครับคุณผู้ชมเสียงก็ดังกระหึ่มขนาดนี้อยากรู้แล้วว่าถ้าวิ่งได้จริงๆจะแรงสักแค่ไหนซึ่งตอนนี้พี่ใหญ่และทีมงานก็ได้นำเรือและเครื่องยนต์ใส่ท้ายรถกระบะและเดินทางมาที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความเหมาะสมสำหรับการขับเรือเร็วแบบนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ครับทีมงานช่างของเราทั้งหมดเนี่ยกำลังทดสอบเครื่องก็คือมาตกแต่งเครื่องใส่หางเรือใส่หางเสือเข้าไป ตอนนี้ขั้นตอนนี้เรียกว่าอะไรครับ
ประกอบหางก่อนที่จะเอายกเครื่องลงเรือครับ
ครับหลังจากที่ประกอบแล้วเนี่ยก็จะใส่ที่เรือ
ครับใส่เรือ
พอใส่เรือเสร็จปุ๊บถือว่าใช้งานได้แล้ว
ใช่
แต่เราจะรู้ได้ไงครับว่าความเร็วของเรือมันเร็วเท่าไหร่
มี จี พี เอส วัดครับ
วัดจากดาวเทียม
ใช่ครับ
ว่าเรือของเราเนี่ยวิ่งเร็วแค่ไหน
วิ่งใช่ ใช่
แล้วก็ออกมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ใช่
ขั้นตอนนี้ถือว่าเสร็จยังครับพี่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วพร้อมที่ยกเครื่องลงเรือ
เสร็จแล้วครับ ลงครับพร้อมแล้วครับ
เราจะใช้เรือลำไหนครับ
เรือลำสองตอนนะครับ
ลำสองตอน
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใส่ลำสองตอนแล้วเรือจะเร็วและแรงแค่ไหนลุย
ในเรือ
ครับไป
เนื่องจากเครื่องยนต์ที่นำมาใช้นั้นเป็นเครื่องยนต์ของรถยนต์ก็เลยมีน้ำหนักที่มากพอสมควรก็ขนาดดูทีมงานของพี่ใหญ่เขายกเครื่องยนต์เครื่องเดียวยังต้องใช้คนมากขนาดนี้ซึ่งพอหลังจากที่วางเครื่องลงไปในเรือแล้วก็จะมีการใส่ใบพัดและทดสอบเครื่องยนต์นั่นเองครับคุณผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่ติดตั้งเครื่องยนต์เสร็จบนเรือนะครับตอนนี้เรือก็พร้อมที่จะออกวิ่งสู่ลำน้ำนะครับการขับเรือเนี่ยเครื่องป้องกันคืออะไรบ้าง
ก็มีเสื้อชูชีพป้องกันความปลอดภัยในขณะเกิดอุบัติเหตุได้
ครับ อันแรกท่านผู้ชมเราจะวัดความเร็วด้วย จี พี เอส ครับว่าเรือลำอยู่ด้านหลังของเราเนี่ยจะใช้ความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมแล้วไปลุยกันเลย โอ้ยดูเสียงครับกระหึ่มมาก โอ้ ดูแค่การออกตัวครับตอนนี้วัดระยะแล้วครับห้าร้อยเมตรตรงนี้ กับความเร็ว จะได้ความเร็วสักเท่าไหร่มาแล้วเสียงกระหึ่มท่านผู้ชม โอ้โหน้ำนี่กระจายพุ่งข้างหลัง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเร็วมากโอ้ย โอ้โห
ต้องขอบอกเลยว่าเร็วสุดๆเลยครับคุณผู้ชมเร็วแบบแทบจะมองตามไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวครับซึ่งทันทีที่ออกตัวพี่ใหญ่ก็ค่อยๆเร่งเครื่องยนต์ขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุดที่เร็วขนาดที่พี่ใหญ่เองก็ยังต้องหมอบลงเพื่อลดแรงต้านทานของลมนั่นเองแหละครับและด้วยความเร็วขนาดนี้การใช้สมาธิและประสบการณ์นั้นถือว่าสำคัญมากเพราะถ้าพลาดขึ้นมาเป็นอันตรายร้ายแรงแน่นอนครับคุณผู้ชม
ตรงนี้มาดูดีกว่าว่าความเร็วของเขาจาก จี พี เอส ได้สักเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
วิธีการขับเรือเงี้ยขับยากไหม
ก็ยากพอสมควรครับต้องใช้ทักษะฝึกซ้อมมานานถึงจะขับได้
อืม พี่ใหญ่นี่ขับมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่อายุสิบห้าครับ
ตอนนี้
ยี่สิบห้า
สิบปีเต็มๆแล้ววิธีการขับเนี่ย
มันจะยากตอนออกตัวครับแล้วก็ประคองเรือให้ไปให้ตรงทาง
อ๋อต้อง
ถ้าเสียหลักนิดหน่อยก็ ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ครับ
ต้องนิ่งและต้องตรงเดียว
ใช่ต้องตรงอย่างเดียว
แล้วสายตาล่ะ
เราก็เล็งข้างหน้าอย่างเดียว
แล้วตอนที่เรือมันกระแทกพื้นน้ำอะครับ
ครับ
มันเป็นน่ากลัวไหม
มันก็มีบ้างเราแต่เราต้องประคองให้ให้เรือให้อยู่
จริงๆแล้วเรือลำนี้สามารถนั่งได้อีกคนไหม
ได้ครับถ้าพี่สมจิตจะลองนั่งดูลองได้ครับ
ผมนั่งด้วย
ครับผม
อึ้งทึ่งเสียวแน่นอนและตอนนี้ผมมาอยู่ที่เรือลำที่ใช้ความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมนั่งด้วยสองคนอาจจะช้าลงเพราะว่าคงไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบแน่นอนเพราะน้ำหนักเยอะขึ้น เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปอึ้งทึ่งเสียวกันครับ
คุณผู้ชมครับแค่ดูจากสีหน้าของพี่สมจิตก็พอจะรู้แล้วล่ะครับว่าการได้นั่งอยู่บนเรือที่แล่นด้วยความเร็วเป็นร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นมันน่าหวาดเสียวกันแค่ไหน
มันสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับกับการแข่งเรือที่มีความเร็วมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกได้เลยนะครับว่าถ้าพลาดมานี่ผมเนี่ยถึงแก่กรรมอย่างแน่นอนถึงเป็นอันตรายต่อชีวิตครับแต่ที่สำคัญครับมีการฝึกมาอย่างยาวนานแล้วก็เป็นแชมป์ถึงสองสมัยซ้อนนะครับและก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งครับที่ผมได้มาสัมผัสได้นั่งรู้สึกว่ามันเร็วมากแล้วก็ตื่นเต้นและวันนี้ครับต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่นี่ครับและขอบคุณอบตบางเสาธงด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม และผมขอการันตีว่าท้าตายบนสายน้ำอึ้งทึ่งเสียว